สวัสดีครับ พีพีรถตู้นะครับผม วันนี้ส่งมอบรถตู้นะครับสองคันนะครับผม รถมาที่เดียวกันด้วยนะครับ วันนี้ไปพร้อมกันเลย ฝาแฝดนะครับ ไมล์หลักหมื่นทั้งคู่ คันด้านซ้ายนะครับ เจ้าของอยู่พระรามห้านะครับผม ซื้อใช้งานในครอบครัวนะครับ คันนี้คาช่องล้างนะครับ ไม่ทันได้ถ่ายลงนะครับผม รถเพิ่งมานะครับ ล้างไม่ทันเสร็จนะครับ ไมล์น้อยครับ สี่หมื่นห้าพัน โลนะครับ คันนี้ ไมล์ สี่หมื่นห้าพัน โล คือไม่รอให้ล้างเสร็จครับ ตัดสินใจเลยนะครับ เพราะว่าสวยจริงๆ สวยจริงๆ นี่นะครับ รับประกันไมล์แท้นะครับ ที่นี่รถหน่วยงานนะครับ รถหมดสัญญานะครับ สองคันนี้ มาพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไปพร้อมกันนะครับผม คันด้านขวาผมเคยถ่ายวิดีโอลงมาแล้วนะครับ คันนั้นล้างเสร็จก่อน แล้วก็ขายก่อน แต่วันนี้มารับพร้อมกัน เลิกเดียวกันนะครับ วันนี้วันดีนะครับผม ภายในก็เป็นเบาะพิพัฒน์พงษ์ทั้งชุดนะครับ ผมเคยลงคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับผม มาเหมือนกันเลย สภาพเหมือนกันเลยครับ ฝาแฝดเลยครับ ต่างกันแค่เลขไมล์แล้วก็ทะเบียนรถนะครับ รถป้ายฟ้าแท้ทั้งคู่เหมือนกัน จัดไฟแนนซ์ไปทั้งสองคันนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ โปรโมชั่นพิเศษ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ ไม่ต้องจ่ายนะครับผม จ่ายแค่เงินดาวน์กับค่าประกันรถปีแรกนะครับ ค่าเอกสารอะไรยิบย่อยที่นี่ไม่มีนะครับผม ไม่มีหมกนะครับ มีแค่ค่าประกันกับเงินดาวน์แค่นั้นเอง ส่วนภาษีพรบนะครับ ซื้อให้ใหม่นะครับผม ภาษีต่อแล้วพรบซื้อให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผม พร้อมใช้งานเลย วันนี้คิวรถเดิมนะครับผม วี พี เราปล่อยไปเยอะแล้ว ดูจนเบื่อแล้วนะครับ วันนี้ให้มาดูรถเดิมๆบ้างนะครับผม ลูกค้ากำลังเดินทางมารับนะครับ ทั้งคู่เลย ทั้งสองคันเลย ก็ส่วนคันนี้นะครับ ลูกค้าอยู่เสือป่านะครับ แถวโรงพยาบาลกลาง ก็กำลังเดินทางมารับกลับบ้านนะครับผม คันนี้ซื้อใช้งานในครอบครัวเหมือนกันนะครับ ไมล์ห้าหมื่นกิโลนะครับ เจ้าของคันนี้นะครับผม อาชีพค้าขายนะครับ ค้าขาย ขายผลไม้อะไรทั่วไปนี่นะครับ ซื้อได้เหมือนกันนะครับผม อาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ ตรวจสอบได้ ซื้อได้นะครับ ท่านไหนยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าตัวเองซื้อได้ไม่ได้นะครับ โทรมาปรึกษาเราได้นะครับผม จัดไฟแนนซ์ไปเหมือนกันนะครับ ซื้อไว้ใช้งานในครอบครัว เอาไว้กับบึงกาฬนะครับผม กลับบ้านบึงกาฬนะครับ ไว้พาญาติพี่น้องนะครับ ไปเที่ยวนะครับผม คันเดียวจบนะครับ รถตู้ ภายในเหมือนกันเดี้ยเลยครับ ปีสิบแปดทั้งคู่เลยนะครับผมปีหนึ่งแปด ลูกค้าน่าจะเดินทางใกล้จะถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมไปเตรียมตัวก่อนนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวปล่อยรถก่อนนะครับก็ท่านไหนต้องการรถตู้นะครับไว้ใช้งาน โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า พี พี รถตู้นะครับเปิดบริการทุกวัน เดิมๆหรือ วี พี เรามีนะครับโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ไม่อยากพลาดรถตู้เข้าใหม่กดติดตามเราไว้นะครับผมสวัสดีครับ